ดีค่ะ แบลนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยก 24 นะคะ จบครบเครื่องเรื่องมวยมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป จด ID ไลน์ไว้ค่ะ @pk24 @pk24 พักยก 24 จบครบเครื่องเรื่องมวย ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูก็มาช้านะคะ เพราะตื่นสายนะต้องขอโทษด้วยนะคะ ขออนุญาต วิเคราะห์มวยไทย คู่ที่ 6 คู่ที่ 7 คู่ที่ 8 คู่ที่ 9 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะคะ มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ขับเจอกับกำปั้นทองช5พยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 108 ปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้นะเป็นเจ้ามังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ หรือเจ้ามังกรเพชรดาบรันสารคามนะเป็นนักชกคนเดียวกันอายุ 20 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากยโสธรการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ 100 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องค่ะทำการฟิตซ้อมที่ทรายมูลสนุกเกอร์จังหวัดยโสธรนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 กิโลเวทที่ชกโลกเกอยู่ที่ 111 ปอนด์ ก็วันนี้ชกในเวทตัวเองนะ 108 ปอนด์นะคะ ส่วนมุมน้ำเงินกำปั้นทองช5พยัคฆ์นะเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ 18 ปีส่วนสูง 162 เซนติเมตรเตี้ยกว่า 5 เซน มาจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะการผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ 80 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องนะมวยซ้ายกับมวยซ้ายเจอกันทำการฟิตซ้อมที่ช5พยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโลเวทที่ชกโลกเก่งอยู่ที่ 105 ไม่เกิน 108 ปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกในเวทตัวเองเหมือนกันนะคะ 108 ปอนด์ ก็เจ้ากำปั้นทอง หนองบัวหรือสอปริญญาก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้ากำปั้นทองช5พยัคฆ์ค่ะ มุมแดงนะเป็นมวยซ้าย หลักเหลี่ยมดีนะเตะต่อยซ้ายแรงแทงยัดไส้แรงศอกคมรวดเร็วเข้าก่อนออกตัวได้เพิ่งไปชนะที่ช่อง7โชว์มาอย่างสวยงามนะเป็นมวยแทนด้วยนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายแต่ซ้ายขวางหน้าเหลี่ยมหักเทดีนะคะ ก็ซ้อมที่ช5พยัคฆ์ก็เก่งกับเก่งเจอกันนะคะ มาดู3ไฟล์ล่าสุดของมังกรเพชรค่ะ ก็เคยแพ้น็อกยกสีกับจากัวจักรยานมวยไทยค่ะที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดแล้วก็มาชนะคะแนนเด่นผาด่างแดงรถดีที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะมาชนะแก้วนาคาอบจนครพนมที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแบบโชว์ไว้สวยงามนะวันนั้นเป็นมวยแทนด้วยนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเจ้ากำปั้นทองช5พยัคฆ์3ไฟล์ล่าสุดของเขานะคะ ก็เคยแพ้คะแนนพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะคะ วันนี้ก็เจอกับมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์นะคู่นี้หนูชอบไปที่มุมแดงนะมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ฟันธงเก๋ากว่านะ คู่ต่อไปนะคะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองคู่นี้ชกกันที่พิกัด 121 ปอนด์นะ มาดูมุมแดงเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะคะก็คุณหน้าคุณตาดีเป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะเป็นมวยจากกาฬสินธุ์การผ่านมวยค่อนข้างดีนะคะ100 ครั้งเป็นมวยขวาครบเครื่องนะคะทำการฟิตซ้อมที่จิตเมืองนนท์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 60 กิโลเวทที่ชกโลกเกลที่ 119 ไม่เกิน 123 ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขาค่ะ 121 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 121 ปอนด์พอดีนะเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์หรือเจ้ายอดกตัญญูชออัจฉริยะนะเป็นนักชกคนเดียวกันค่ะวันนี้เจอกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง หรือเจ้าพัน หรือเจ้าพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยรุ่นน้อง 1 ปีนะ 17 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะ คิดว่าสูงแล้วยังเตี้ยกว่านะคะ เตี้ยกว่า 3 เซน เป็นมวยมาจากยโสธร การผ่านมวย 80 ครั้งนะคะ น้อยกว่านิดหน่อย เป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะ วันนี้เจอขวากับขวาเจอกันนะคะ ก็ทำการซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานี น้ำหนักปล่อยๆที่ 59 กิโลเวทที่ชกเกตอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 121 ปอนด์ วันนี้ชกในเวทของเขานะ 121 ปอนด์ค่ะ เจ้ายอดกตัญญูนะเป็นมวยขวาสูงยาวเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันหมัดต่อยแรงเหลี่ยมเชิงดีหักเทดีปลายมีฮึดนะเป็นมวยที่เหลี่ยมทรงดียืนมวยสวยนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยขวาเหมือนกันฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบขวางหน้าฟันศอกสวน ฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะ วงในก็ดีนะคะ ก็แล้วแต่เลือกเลยนะคะ หนูก็ชอบไปที่เจ้าคิวทองนะเขามีความแบบความกระหายชัยอะไฟล่าสุดพลิกชนะ 81 มานะคะ ที่ชกกับเจ้าสิงห์ดำนะ คู่นี้ก็ คนหนึ่งทรงมวยดีอ่ะชกที่ไหนก็ชนะมุมแดงอ่ะ แต่คิวทองนี่ก็มีความแบบว่ากระหายก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มาดู3ฟอร์มของยอดกตัญญูเคยชนะทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์มาแล้วก็มา ชนะเพชรนำโชคสจต้งปาจีนล่าสุดมาชนะเมธีหยกขาวแสนชัยยิมนะที่มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะชกที่เวทีของเขานะเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วยแล้วก็ยิ่งชกเวทีตัวเองก็ยิ่งชนะนะ3ฟอร์มล่าสุดชนะมารวด วันนี้เจอกับคิวทองนะ ก็เคยแพ้ปังตอพอหลักบุญมาแล้วก็มาชนะราชเดชสอเพชรรัตน์ล่าสุดมาชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพริกแพงนะคะ81ชนะมา คู่นี้หนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ น่าจะเป็นรองนะคะ ออกชอบไปที่น้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะนะ กินกันปลายๆค่ะ ฟันธงคู่ต่อไปนะดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์วันนี้เจอกับเพชรบรรชัยวอสังประภัยคู่นี้ชกกันที่พิกัด133 ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะเป็นนักชกมาจากจิตเมืองนนท์นะคะ ก็ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เป็นนักชกอายุ 25 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรและสูงปี๊ดเลยนะคะ เป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาการผ่านมวย 60 ครั้งนะน้อยกว่าคู่ต่อสู้นะเป็นมวยขวาทำการฟิตซ้อมที่จิตเมืองนนท์เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 124 ปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาชก 133 ปอนด์นะเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะก็เมื่อเช้าชั่งได้พอดีค่ะ 133 ปอนด์เจ้าเพชรศรีดินคงชูช่วยหรือเจ้าเชอรี่สิทธิ์เจ๊ปทุมเป็นคนเดียวกันกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะคะเป็นมวยขวาสูงยาวเดินเตะต่อยดีนำหน้าคว้าคอเสียบเข่าแทงแหลมอาวุธหนักแรงกว่านะคะ วันนี้เจอกับเพชรบรรชัยไฟเตอร์มวยไทยนะเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ21 ปีนะส่วนสูง 175 เซนติเมตรเตี้ยกว่า 5 เซนนะเป็นมวยมาจากใต้เหมือนกันค่ะ ชุมพรจะผ่านมวยดีกว่า 100 ครั้งนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่เดชรัตน้ำหนักปล่อยๆที่ 65 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 131 ไม่เกิน 134 ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ ก็ 133 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้พอดีค่ะ 133 ปอนด์เจ้าเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยหรือเพชรวันชัยวอสังประภัยก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดียัดไส้รุนแรงอาวุธคมได้ลุ้นตลอดนะคะ วันนี้ชกในเวทด้วย น้ำหนักก็ชั่งผ่านพอดีนะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ แต่มุมแดงนะ เพิ่มเวทขึ้นมาชกอยู่ประมาณ 9 เวทเลยนะคะ เพราะปกติเขาชกอยู่ที่ 124 ปอนด์เองนะคะ ก็ ชกนอกเวทตัวเองเพิ่มใหญ่ขึ้นมานะคะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดของแดงนะ ก็เคย แพ้น็อกยก1ให้กับป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกวันแชมเปี้ยนแล้วก็มาชนะคะแนน ไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ที่ศึกวันแชมเปี้ยนล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะคะที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะคะก็ชกที่ วันอย่างเดียวนะคะ ส่วนเจ้าเพชรวันชัยนะคะ ก็เป็น มวยฝีมือนะ เคยแพ้คะแนนเหนือเพชรที่เด็ด99มา แล้วก็มาชนะเหนือเพชรที่เด็ด99ที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะ ก็มาชนะน็อกยก2เจ้ายอดวิทยาเพชรชมพูที่ศึกท่อนักไทยนะ หนูชอบส่วนตัวนะชอบไปที่เพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยนะ หนูเคยแบบว่าจำเขาไม่ได้ครับชกที่ท่อน้ำไทยไฟก่อนอะล่าสุดอะ หนูไปสวนเขาไง แต่จริงๆอะหนูรู้จักเขาแต่ว่าหนูแบบว่า เหมือนก็ไม่ได้มองดีๆไง มวยตัวนี้เก่งนะ เก่งถูกใจหนูด้วยฝีมือครบเครื่องแล้วก็ชอบพลิกด้วย ก็ชอบไปที่น้ำเงินค่ะจะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะคะ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เจอกับเพชรเมืองสวงสิทธนาเค คู่นี้ชกกันที่พิกัด124 ปอนด์นะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ 21 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ การผ่านมวย 39 ครั้งนะ เป็นมวยซ้าย ก็ซ้อมที่ประกรณ์พรสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ บางทีก็ซ้อมที่พีเคแสนชัยนะคะ เคยเห็นนะคะ ก็นักชก เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 123 ปอนด์นะคะ วันนี้ชกนอกเวทเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย 124 ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้พอดีค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ เป็นนักชกอายุ 25 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเตี้ยกว่า 5 เซนนะคะ การผ่านมวยดีกว่านะ 100 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ ก็ทำการฟิตซ้อมที่มหาดหลวงมวยไทยยิมจังหวัดกาฬสินธุ์นะ น้ำหนักปล่อยๆที่ 61 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 123 ไม่เกิน 125 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทของเขา 124 ปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ 124 พอดีนะคะ ก็เจ้าเพชรเมืองสวงชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มหรือเพชรอำนาจ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เคยเห็นที่ช่อง7เมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรเมืองสวง รู้สึกว่าใช้ชื่อเพชรเมืองสวงจะรู้สึกว่า เก่งขึ้นนะคะ มุมแดงเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เข่าในล็อกเหนียวเสียบแหลมศอกคมปลายแข็งแกร่งฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะคะ ส่วนน้ำเงินนะเจ้าเพชรเมืองสวงเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าดีขวางหน้าฉลาดเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสดนะคะ มวยตัวนี้ถ้าเขาเจอมวยที่ไม่ใช่แพ้ทางของเขานะเขาจะเก่งมากนะคะ แต่ถ้าเวลาที่เขาเจอมวยที่เขาจะแพ้ทางเขาจะเหมือนชกไม่ค่อยเก่งเลยนะ ก็ ดูยากเหมือนกันนะบทจะเก่งก็เก่งจริงๆนะเพชรเมืองสวง มุมแดงนะก็เคยแพ้น็อกยก3คอนแพ้ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะที่ศึกมวยดีวิถีไทย แล้วก็มาเสมอกับสู้ศึกทีซีมวยไทยนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน 9 ล่าสุดนะคะก็มาแพ้เพชรไพลินสจโต้งปาจีนที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อเดือน 11 นะคะ วันนี้ก็เจอกับเพชรเมืองสวงกอซอยตันนะ 3ไฟต์ล่าสุดของเพชรเมืองสวงนะคะ ก็เคย ชนะคะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ด 789 ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมา แล้วก็มาป้องกันแชมป์ 2 for you 122 ปอนด์นะคะ ก็แพ้ดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่แพ้แบบขาดลอยนะวันนั้น แล้วก็มา ชนะเพชรศิลาวออรุชาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนั้น ชนะมาแบบเบียดเสียดสูสีมากนะคะ ออกใครก็ได้ คู่นี้ออกชอบไปที่มุมแดงนะภูมิใจไทยชอบมากค่ะ ฟันธง ทีเด็ดวันนี้นะคะ คู่ที่1ออกชอบไปที่มนพการสิทธิ์เพชรฉลูกันนะได้สูงกว่า จะชนะยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะคะ ส่วนคู่2ออกชอบไปที่แคนชัยพันดักรัตนบุรีจะชนะคฤหาสน์ช5พยัคฆ์คู่3ชอบไปที่ลูกกอกเพชรพอหลักบุญค่ะ และคู่ที่4ชอบไปที่พลอยอภิชาติสจต้องปาจีนนะมุมน้ำเงินจะชนะเตียวหุยหนุ่ย93และคู่ที่5นะคะชอบพยัคฆ์สุรินทร์วจักรวุฒิจะชนะเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี และคู่ที่6นะคะชอบไปที่มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์จะชนะกำปั้นทองช5พยัคฆ์ มุมน้ำเงินจัดแพ้นะวันนี้ ส่วนคู่ ที่7นะคะชอบไปที่คิวทองนุ้ย4มุมเมืองจะชนะกันที่ปลายๆนะคะ และคู่ที่8นะคะชอบไปที่เพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยมุมน้ำเงินน่าจะเป็นฝ่ายชนะดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์วันนี้ชกในเวทของเขานะดวงสมพงษ์นี่เพิ่มเวทขึ้นมาชกเยอะนะ และคู่สุดท้ายคู่เอกของรายการชอบมากๆนะชอบไปที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะคะ การผ่านมวยน้อยกว่า แต่มองว่าความเป็นมวยความ หลักเหลี่ยมมวยความเก่ง ความเก่าความ ดูดีในความรู้สึกส่วนตัวหนูชอบไปที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ทั้งๆที่หนูอะติดตามเพชรเมืองสวงกอซอยตันมานะติดตามจนรู้ว่าเขาจะชอบมวยทรงไหนไม่ชอบมวยทรงไหนนะคู่นี้ชอบมากๆชอบไปที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูจะพยายามตื่นให้เร็วกว่านี้ค่ะ และก็จะมาทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบการวิจารณ์มวยของหนูเพื่อเป็นกำลังใจในการขยันทำงานหาข้อมูลมวยมาพูดให้ฟังทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ มวยเข้าทุกคู่ตลอดปี เริ่มต้นใหม่ที่ดีของปีนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ